Hyper Upgrade Titan Speakerman จงมาสถิตอยู่ที่ตัวผม ผมจะให้ปลาหมึกนั้นมอบพรให้แก่ผมเอาล่ะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยขอร้องละเฮ้ย ขอสักหนึ่ง สำหรับอีเวนต์วันวาเลนไทน์เนี่ยทุกคนตัว mythic 0.5 ครับ มีคนได้ไป 14,000 แล้วว่า ถือว่าก็น่าจะแบบออกง่ายอยู่นะทุกคน แล้วก็คิวปิกนะครับ เป็นแสนเลยอะตัวนี้เป็นล้านแล้วครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็มี 4,000 ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้ทั้งหมดเนี่ย กี่กล่องนะ 20 กล่องเองอ๋องั้นเราซื้อเลยนะทุกคนนี่ซื้อมาครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะได้3ว่ะทุกคน เอาซะหน่อยนะเรียกได้ว่าตอนนี้คือกล่องแบบแน่นๆขอร้องล่ะ 0.5 ผมได้บ้างเถอะ <laughs> คือไออีเวนต์เปิดกล่องเนี่ยไอพวกแบบตัวแรๆนี่คือแบบยังไม่ค่อยมาแล้วนะเดี๋ยวผมจะเปิดนี่เลยทุกคนข้างหน้าตรงนี้เลยนะครับขอให้ผมได้แหละขอร้องละคือถ้าผมได้2ตัวนะเดี๋ยวผมจะเอาไปแจกเลยนะทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเปิดตรงนี้แล้วกัน โอเคมันอาจจะใกล้วันวาเลนไทน์เกินไปครับ เฮ้ยเปิบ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  มาปะเนี่ย โอ้โห คิวปิกมาครับแต่ว่า mythic ผมยังไม่มาดินะครับตอนนี้ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่เปิด1ก่อนเปิด1กล่องเปิด1กล่องโอ้โห มองไม่เห็นกล่องด้วยอีก1กล่องอีก1กล่อง โอ้โห ลำโพงผมต้องไปเปิดตรงไหนดีวะเนี่ย นี่ผมอุตส่าห์ย้ายมาเซิร์ฟรวมเลยนะทุกคนหวังว่าเขาจะออก ไปต้องออกกันละนะ ฮึบ โยนมา มาแล้วผมร้าน STARBUX Store ร้าน gift game pass map ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเติม Robux หรือจะ AFK ฟาร์มเงิน map Toilet เราก็มีและยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมไปซื้อกันนะคะได้ที่ร้าน STARBUX Store ขอร้องล่ะเห็นอะไรประวานทุกคนเห็นแต่ลำโพงโอ้โห เรียบร้อยกูเกลือ <laughs> กล่องสุดท้ายทุกคนโยนไปนู่นเลย <laughs> มาทุกคนสำหรับวงล้อเสี่ยงดวงของเราครับแหมค้างคามานานนะต้องบอกว่าโควต้าเต็มแล้วอันนี้น่าจะเป็นรุ่นเก่าอยู่เลยเนี่ยจากคนรุ่นเก่าอยู่นะครับตอนแรกเนี่ยสำหรับวงล้อครั้งนี้เนี่ยจะได้ตัว Toxic นะทุกคนตรงไหนนะอยู่ไหน Toxic ผมหายไปไหนแล้วเนี่ยขอข้างบนนะครับจะได้ Toxic เนี่ย3ตัวนะสำหรับวงล้อนี้ผมก็เลยแบบเอา20เพชรนะทุกคนเห็นไหมก็จะมี20เพชรอะไรเงี้ยแต่คนไหนที่ส่งมาแบบ50เพชรอะไรเงี้ยเขาน่าจะแบบดูคลิปเก่าๆนะทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมยัดรางวัลเพิ่มนะครับก็จะเป็นแบบรางวัลจากวันวาเลนไทน์นะทุกคนอาจจะเป็นตัวฟาร์มเงินนะครับหรือว่ารางวัลปลอบใจแล้วกันนะดีกว่าไม่ได้อะไรเลยทุกคน <laughs> ครับผมเรามาอยู่ในหน้าวงล้อแล้วครับเดี๋ยวเราจะทำการเริ่มหมุนเลยนะทุกคนเดี๋ยวจะสลับตัวเลขสักหน่อยนะครับมีทั้ง100เบอร์ครับ Toxic 3รางวัลแล้วก็จะเป็นตัวฟาร์มเงินแล้วกันนะครับคือถ้าผมไม่เกลือเนี่ยรางวัลมันก็น่าจะดีกว่านี้ทุกคนนะคิวปิกผมก็ได้ตัวเดียว <laughs> แม่งเอ้ยเกลือซาได้โอเคขออนุญาตหมุน ยังไงก่อนคนแรกของเราจะเป็นใครครับผม สำหรับ Toxic เบอร์5979เรียงกันมาเลยแล้วเป็น79แทนครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่เบอร์100นะครับ10 gem ก็ยังมีฮะนะครับอันนี้คือสุดแล้วนะทุกคนผมเลื่อนสุดแล้วครับก็คือ100นะ79ทุกคน20 gem พอดีครับตามกฎนะทุกคนนะครับเพราะว่ามันเป็นวงล้อเสี่ยงดวง20 gem ใครที่ส่งมา50นี่ก็ <laughs> อาจจะเจ็บใจนิดนึงเนี่ยพวกเราไม่ยอมดูคลิปใหม่ผมไงน้อยใจเหมือนกันนี่ยินดีด้วยครับผมไปฮะส่งเลยอย่าลืมเช็คกล่องนะครับสำหรับคนที่2ครับ นะครับผมโอ้โหเบอร์สูงทั้งนั้นเลยอ่ะ อู้แล้วเป็น84ทุกคน81 82 83 84ครับถือว่าตามกฎครบเรียบร้อยนี่ไม่มีพิมพ์เขียนยันอะไรด้วยนะแสดงว่าเขาขังจริงอะ ลืมสลับจอไง <laughs> เดี๋ยวบอกว่าจะไม่พลาดวะสติสติก่อนอันนี้ผมเพิ่งตื่นทุกคนเสียงผมก็อาจจะแบบเหมือนคนเพิ่งตื่นซึ่งผมก็เพิ่งตื่นจริงๆนะนี่นะครับคนนี้ได้ไปขอย่านหมุนต่อครับผมสำหรับ Toxic ไป ใครจะได้ไปครับผม เฮ้ยแล้วมันเบอร์สูงหมดเลยหรือเปล่าแต่เป็น31เฮ้ย31นี้ออกบ่อยนะวงล้อผมอะ31ครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 10 31ครับผมโอเค ไปเลย Toxic นี่แน่โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเรามาหมุนกันต่อครับทำไมผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะหมุนทีเดียวเลยนะทุกคนแล้วก็ค่อยให้ทีเดียวนะครับโอเคขออนุญาตล้างสำหรับตัว Toxic ก่อนอันนี้ก็จะเป็นสำหรับเรียกได้ว่าความจริงมันไม่มีรางวัลหรอกแต่คนก็ส่งมาเยอะอะไรเงี้ยแต่ผมก็เลยแบบให้ตัวฟาร์มวันวาเลนไทน์แล้วกันมันมีพอดีนะครับมันมีพอดีก็เอาไว้แบบผลิตเงินอะไรเงี้ยสะสมอะไรก็ได้ขออนุญาตหมุนแบบรัวๆเลยนะครับแบบ4ทีนะครับสำหรับคนแรกครับที่จะได้ตัวฟาร์มวันวาเลนไทน์นั้นจะเป็นใครเดี๋ยวเรามาดูกันครับโอ้ my god 76ครับขออนุญาตสลับทางนิดนึงอะมันจะเป็น30 39ครับผมโอ้โหเรียงกันมาเลยเรียงกันมาเลย63ครับโอ้ my god เดี๋ยวนะเพราะฉะนั้นคนที่30ก็คือคนนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรานับใหม่นะทุกคนเพื่อแบบว่า เที่ยงตรงเที่ยงตรงนะ โอเคไปครับผมเอาไปฟาร์มเอาไปเล่นนะแล้วเราก็นับต่อครับทุกคนนะครับไปอีก9ก็คือจะเป็น39นะครับ31 32 33 35 ไททันคาเมล่าแขนเลื่อยโอ้โห น่าเสียดายฮะแม่เขาส่งมา50เพชรด้วยนะอันคนนี้น่าจะมาจากคลิปเก่าเพราะฉะนั้นเอานี้ไปปลอบใจนะเอาไปเลยครับผมสำหรับรางวัลคนเกลือ <laughs> ต่อไปก็คือเบอร์63เดี๋ยวเรานับต่อจาก39เลยนะทุกคน62 63ครับผมเพชรผมหมดแล้วพี่มีแค่นี้โอ้โห ก็ยังดีนะเองยังได้รางวัลปลอบใจฮะเขาเรียกได้ว่าเอาไปฟาร์มหาเพชรต่อไงแล้วก็มาสุ่มวงล้อเสี่ยงดวงต่อนะอันนี้มาสำหรับคนสุดท้ายครับ76 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 76ครับผม FC ขอบคุณมากครับอย่าลืมมาสุ่มต่อนะอันนี้คือรางวัลปลอบใจนะครับผมเป็นปลอบใจที่เพิ่งมีอ่ะที่ผมเกลือมานะเอาแล้วก็มาให้ทุกคน ไปเลย เอาดิมาครับ100กล่องโอ้ยมี 7,400 เพราะฉะนั้นทุกคนมาเฮ้ยเรามันยอมไม่ได้เอามาเลย 5,000 แบบหนึ่งกล่องโอเค อีกสัก3ปะไม่เอาอ่ะผมชอบแบบ10 10อ่ะ Hyper Upgrade Titan Speakerman จงมาสถิตอยู่ที่ตัวผม ผมจะให้ปลาหมึกนะมอบพรให้แก่ผมเอาล่ะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยขอร้องล่ะเฮ้ยขอสักหนึ่ง ผมจะหลับตาผมจะไม่ดูแล้วผมจะไปเช็คเองว่าผมได้หรือเปล่า ทุกคนผมได้ปะ ผมซูมจอใกล้ด้วยนี่หว่าทุกคนบอกก็ไม่เห็นเหมือนกันเค็มปี โอ้ วงล้อเสี่ยงดวงดีหรือเปล่านะเพราะว่าบางคนก็แบบมาจากคลิปเก่าคลิปใหม่อะไรเงี้ยคือเพชรมันก็แบบงงๆมันก็มั่วๆไปหมดอ่ะคนก็ไม่ได้ดูคลิปล่าสุดอะไรอย่างเงี้ย ผมเลยคิดว่าจะยังไงดีนะแต่เราก็ย้ำต่อแล้วกันนะสำหรับคนอยากเข้าร่วมกิจกรรมครับสุ่มเพชรเสี่ยงดวงครับเพราะฉะนั้นจัดไปเลย Toxic 5ตัวครับ5รางวัลนะทุกคนผมอยากจะเปิดต่อเพราะฉะนั้นผมขอสัก ขอ25ถึง30อ่ะทุกคนเพราะว่าผมจะได้เอา 5,000 เนี่ยไปเปิดต่อนะแล้วก็สำหรับตัวแขนเลื่อยเนี่ยอันนี้ผมเดี๋ยวเอาไปแจกใต้คอมเมนต์แล้วกันนะนี่โอ้โหคอมเมนต์นี่ตาวาวเลยผมรออยู่นะเขาบอก5รางวัลนะเสร็จผมแน่ต้องมีสักตัวอะไรอย่างเงี้ยนะอย่าลืมคอมเมนต์มานะกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมมานะทุกคนนะครับอันนี้เดี๋ยวเราให้ไปเลย5รางวัลนะครับสำหรับสุ่มเพชรเสี่ยงดวงก็คือจะเป็น Toxic นะครับอยู่ข้างบน5รางวัลเหมือนกันสำหรับสุ่มเพชรเสี่ยงดวงเนี่ยคือเราจะมีแบบคู่แข่งแบบ100คนเท่านั้นไงคือถ้าเราแบบว่าลงมาหลายๆเบอร์เราก็แบบตัดคู่แข่งได้ใช่ไหมนะครับแต่สำหรับเลื่อยเนี่ยมันฟรีไงคนมันก็เยอะนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ชื่อผมอยู่ตรงนี้นะทุกคนนี่ชื่อผมอยู่ตรงนี้นะครับอย่าลืมเข้ามาร่วมเล่นกันได้มีโควต้า100คนเท่านั้นนะอันนี้คือขอ 25-30 เพชรละกันนะครับใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปเดี๋ยวมาสุ่มกันต่อนะอันนี้ <laughs> ก็โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบายครับ